สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ เมื่อนี้ก็เห็นควายเพิ่นเพิ่นเลี้ยง ใกล้ๆทางนี่แหละเพิ่น เลี้ยงใส่อัน ใกล้ๆทง ทงเพิ่นสิเกี่ยวเขาเนาะ พื้นที่มันน้ำท่วมต้องเอามาใส่นี่ไว้ เพิ่นเอาไปใส่สวนไว้ในแต่ก่อนเนาะ วันนี้เพิ่นเอามาเลี้ยงข้างทาง เลี้ยงข้างทาง เอาไปหัวใส่คันนี้ บ่รอทางนี่บ่ เข้าป่าแล้ว ได้หกตัวยังสามตัวมีแต่แม่อัน
สี่ตัว
ผู้นั้นยังสี่ตัวห้าตัวโอ้ได้หลาย มีแต่ควายอันแม่มานได้ลูกแล้ว ควายคนก็สูงอยู่ด้วยนะ สูงได้แม่นี่ แม่นี่สูงไหมนะ แม่นี่ โอ้โหเพิ่นเอามาเลี้ยงนา นาเกี่ยวเขาอันยังบ่เบิดเลย อันนี้ธง เอาคือไก่นานลงตุกเธอแท้ เกี่ยวแล้วเขายังบ่เลี้ยว แดดเกินแดดฮ้อนน่ะโอ้พุ่นน่ะ มีจักเจ้านี่เอาคันโฮมมากางเลี้ยงควาย ควายที่อันที่ถ่าย กันประจำน่ะบ่เห็นนะ แต่เพิ่นไปเอาไว้ทางไหน เอามีห้อยอันเป็นอย่างเสียงแปลกปลอมมาแล้ว เพิ่งได้บ่ได้บางคนนั่งเบิ่งคนนั่งเลี้ยงควายพุ่น กลางคันหอมเลี้ยงควายมันแดดหลาย เพิ่นบ่ได้เอาควายไปลงน้ำบ่คือแหมแท้ ขี้เพิ่งถุงน้ำได้อันนี้นะ เออลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว เพิ่นสิไปไล่มาสิอันนั้นน่ะ ส้มส้มยัง
ก็ละไอ้สูงเก้าเจริญนี่นะ
ก้าวเจริญ จะเอาใส่หรือบ่
ทันได้ส่งเสียงเยอะ
เพราะว่าของเจ้าหันมีแต่โตสูงๆเลยแม่มันนะ ถ้าเจ้าไปใส่อันเบิ่มแน่ก้าวเจริญแน่ เพชรอุดรแน่นี่ค่ะโอ้ย พุ่นน่ะตัวนั้นสูงสูงเนาะ แม่นะ อ้าวควายจ้ามีแต่ตัวสูง ขายจัก จักโตแล้วปีนี้
ขายหกตัว
ขายหกตัว ได้จักตัวป่ะนี่
ได้สิบ
ขายหกตัวได้สิบโอ้ <laughs> เกินครึ่ง เกินสี่ตัวขายหกตัวได้สิบผุนนะ <laughs> ผู้เด โอ้ ยังจักตัวป่ะนี่
เหลือสามเอ็ด
ผุนนะ
สามสิบหมดละ
ได้อีกวันนี้ก็สามสิบเลยเนาะ คำได้ตื้มเห็นเนาะผู้ใดโอ้ ตัวใหญ่เด้อตัวนี้ก็สูง ตัวนี้ก็สูงโอ้ยเอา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 พ่ออันเอาเบิ้มกับพ่อกาวเจริญมาใส่นี่คักขนาดเลยควายเจ้า มันสูงเด้
อืม
ท้องมันอันมันก็ซ่องเสียน ลูกมันก็ซ่องเสียนเนาะน้ำนมมันเนาะ ลูกมันก็อร่อยอยู่เลยเนาะ
เออหลู
ลูกแต่ละตัวนะ เด้
หลู
เออ นี่ขี่ควายขี่ควายขี่ควาย ขี่รถเลี้ยงควาย <laughs> ขี่ควายว่าซั่น <laughs> ขี่รถเลี้ยงควาย นี่ ขี่ขี่ขี่รถ
รถคันไหนจะผ่านแล้ว
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เลี้ยงควาย เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์อันเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงควายควายเพิ่นฟ้า ได้อันสิบ ขายหกได้สิบ ประมาณสามสิบเล็กๆน้อยๆ หาของเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวบ่แม่นตัวใหญ่ดอกตัวมันสูงสูง บัดนี้อันเพิ่นว่าคันแม่นซื้อควายหั่นต้องซื้อแม่ที่มันเลี้ยงลูกลูกมันน้ำนมดีเอ้ยลุยอยู่น่ะ ถ้าถ้ามันเพิ่นอันเปลี่ยนสายพันธุ์นี่ คักขนาดแล้วนี่ เพิ่นหั้นยังบ่อันยังบ่เปลี่ยนสายพันธุ์ ยังเอาพื้นบ้านอยู่ กลับมาบ่ มันสิมาบ่มาบ่ เตรียมแล่นเด้อเตรียมแล่นเด้อ อ่าเตรียมแล่น
รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมยูโอ้ย
อ่าอันต้องเป็นต้องเป็นแนวแนวแนมแนมให้ยายเด้อ แนมให้ยายด้วย
เฮาเนี่ยสิพอกันแล้วมาละไม่ละ ข้างหลังมาอีกแล้วทุกท่าน
ตัวนี้มันอัน
ตุ๊แป้มข้างหลังมาอีกแล้ว
มันหัน มันหันหน้ามาหาเฮาพุ่นได้
ตุ๊แป้ม เอ้าก็มันเปิดลง
แม่นบ่
อืม
นี่อวยไปละ โอ้ควายเราสูงเด้อฮะ
อืม
แต่ควายน้องแก้มนี่ท้องสะอาง
อืม
แต่ควายอันฝูงนี้มันจะสูง
งามเหมือนกันเลย
แต่ถ้าถ้าถ้าเอาพ่อใหญ่ๆสูงๆมาใส่มันจะเปลี่ยนสายพันธุ์เลยนี่ มันจะได้เลยนี่ เนี่ยตัวนี้สูง โอ้สูงเลยตัวนี้
ไม่ลุ้นที่เดินมาปิดรถนะ
อืม นี่คนคนขี่รถเลี้ยง ขี่รถเลี้ยงควาย
วัวเขาเห็นตุ๊ แดงๆ
เจ้าของเพิ่นมาไล่ล่ะ เพิ่นกินอันล้อไปล้อมาเนี่ยกลับไปกลับมาในโดดนี่แหละ ถ้าแม่นเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยโอ้ยทางกินแล้วนี่
อีน้อยน่ารักแก
ตัวน้อยค่ะโอ้ย เราได้เป็นสิบตัวพุ่นละมื้อเราว่าโหเด้โหเด้ โหเด้
ที่ให้จับก็ให้จับ
เออบ่ให้จับติ บ่บ่ให้เจ้าของอุ้มเลยบ่ เจ้าของว่าสิอุ้มบ่ได้เลย
บ่ได้บ่ได้เขาจะ
ผู้ใดมันยืนเบิ่งนะ มันยืนเบิ่งน้องแก้ม
หน้าบ่ายมา น่ารักครับ
น่ารักแหละตัวเล็กๆนี่มันน่ารัก
อืม อืมหน้าบ่าย
อาจจะยังน้อยน่ารักเบิดคนก็น่ารักควายก็น่ารัก
ตอนใหญ่มา
ตอนใหญ่มานี่เบิ่งบ่ได้เลย
คุยสิ
ทั้งควายทั้งคนนั่นแหละ <laughs> ว่าบ่ฟัง
คุณโหลดมาดูเฟ้ม
ฮะ
มาได้เกิด
เดี๋ยวคนไล่ผ่านละคนเดี ไล่ผ่านละ
รถคันนี้ไว้เดินลากรีบ
อ่า ขี่รถไล่ ควาย ไปแล้ว พอดีเขาป่านั้นก็พอดีอันเขาห่มแล้ว กินหญ้า ในห่มแล้วบัดนี้
เขาโคมนะกะ
เขาป่าละ
เขาป่านะก็เซ็ตไม่เรียก
ไปนอนมาสันไปนอนตุ่มมาสันพนว่า
เขาป่า
มันจะเข้าไปนอนตุ่มนะคะ
เขาป่าใส่ด้วย
น้ำมองนั้นเลยเดี๋ยวมันเข้าไปละ
โหลดมาอีกแล้ว
เข้าไปละ
โหลดมา
ฝูงที่มาทาอยู่อบตบ่เห็นซ้ำจักไปใส่ ได้ไปเบิ่งฝูงใหม่เนาะ
ดี
นี่ กินข้างทาง
น้าตาดี ใช่
เลาะไป ซ้ำซาอันเกี่ยวเขาที่ทงหน้ากว้างแล้วก็ เกี่ยวเขาโอ้เกี่ยวเขาไปยังหน้าปังเลยเนาะอีหน้าปังพอได้ รอหน้าปรังอีก ทางนี้ทางนี้เพิ่นก็หน้าปังคือกัน
ชั่วโมง อ่า
เอาเอามันบอกเรียกอยู่บ่เอามันฮ้องไว้ไหน
อ่า
อากอากฮ้องบ่
อ่าได้แก๊งมึงอ่ะไปเรียกมาเป็นแก๊งมึงอ่ะ
อ้าอ้า
เอาไม้เขาซึ่งตัวนี้มีตัว
อ้าอ้าอ้าว่าซั่น กาฮ้อง
อ๋อ
อ้าอ้าอ้า
อ๋อ
เอาคือฮ้องแบบนี้
น่าสิ
มันคือฮ้องเสียงแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฮ้องใหม่ลองดู นะเอาคือฮ้องแบบนี้
อ๋อ
นะอ้าอ้าอ้า
อ๋อ อ๋อไปเรียกแก๊งมึงอ่ะไปเรียกมาเป็นแก๊งมึงอ่ะ
มันฮ้องอ้าอ้า
โอ้ไม้ก็
อ้าอ้าอ้ามันฮ้อง
ตัวนี้ตัวแก๊งมึงน่ะ
นะ
มึงบอกมึงยืน
ฮ้องฮ้องแบบนี้ติ
คิดของแก๊ง
กาทางนี้ฮ้องแบบนี้ติ มาเบิ่งมาเบิ่งอัน ฝูงนี้ ฝูงนี้เนี่ยอันแดดแดด ก็ฝูงนี้กัน กระสูงคือกันเด้อควายเนาะเบิ่ง ไกลๆหลายฝูงอยู่ได้บ้านนี้ก็ดี ยามมาหายามอันยามแล้งที่เขาจะไปเลี้ยงทงโอ้ยหลาย ไปไทยเบิ่งนี่โอ้ยหลายแล้วลุย ยามนี้หั่นพื้นที่มันแคบเพราะว่าเพิ่นยังเกี่ยวข้าวบ่แล้ว เพิ่นนั่งรัดซอยกันเนาะ มันมีสามเจ้าพุ่นเด้อค่ะ เจ้าหนึ่งรัดอยู่เขาพี่เด้ อยู่ทางพี่ เขาก็ยังเขียวอยู่ ยังเขียวอยู่พุ่นเด้นั่งรัด นั่งรัดอยู่ นั่งรัด โอ้ยย้อนแสง แสงแดดเยอะ ย้อนแสง คลิปนี้ก็อันให้ชมบรรยากาศพอสำนี้ก่อนนะจ๊ะ เอาไว้ติดตามคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ สุขภาพแข็งแรง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง อยู่ดีสบายค่ะ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว โชคดีทั่วหน้ากันเด้อจ้ะ สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า